สวัสดีครับผมกดเมืองน้ำดำครับ มื้อนี้ผมสิมา เปิดแบงนกช่ำนะครับก็คือแบ่งโดยที่บ่มีเงื่อนไขนะครับ คือว่าแจกฟรีแหละครับเอาง่ายๆคือว่าจะแจกฟรีฉลอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนติดตามนะครับ อ่าการแจกของผมคือว่าพอผมลงคลิปปุ๊บ เอาคนแรกได้ครับอ่าที่สามารถโอนเงินค่าส่งมาให้ผมอ่าผมก็จะปิด ถ้าเบิ่งคลิปแล้วยังบ่มีการปิดของผมแสดงว่านกยังอยู่นะครับเนาะ ผมจะพอผมลงคลิปปุ๊บผมจะบ่มีการจับฉลากบ่มีการอหย่างนะครับพอผมลงคลิปปุ๊บ คนแรกที่โทรมาผมจะบ่ได้การจองในคอมเมนต์ในหยังได้ครับคือว่า ต้องโทรมาหาผมอย่างเดียวครับอ่าแล้วก็จองแล้วก็โอนเงินแล้วผมก็จะเฮ็ดปิด ข้างล่างข้างล่างคลิปครับถ้าผมปิดแล้วก็คือว่า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็คือว่าบ่ต้องโทรมาสอบถามก็ได้ครับ ถ้าเห็นคลิปยังบ่ปิด ถ้าเห็นคลิปใต้คลิปยังผมยังบ่ปิดการจองก็คือโทรมาสอบถามได้ครับผมอ่าต่อมือนี้ผมมีอยู่สองโตครับอาจะมาแนะนำครับ อันนี้คือผมแจกฟรีนะครับแต่ว่าจ่ายแค่ค่าส่งผมมาแต่ว่าถ้ามารับเองก็คือฟรีครับบ่มีค่าใส่ใจครับถ้ามารับเองครับอ่าเดี๋ยวผมแนะนำครับ อ่านี่ครับ อ่านี่ตัวแรกครับ นี่ตัวแรกเป็นนก กุ๊กเดียวเสียงน้อยครับ อ่ากุ๊กเดียวเสียงน้อยนกตัวนี้ จดบางที่คู่แล้วครับเลือกสู่ครับอ่า ตัวนี้น่าจะเป็นนกคาล่มนะครับ อ่าตอนเขาร่วมผมได้ยินแต่เสียงคู่อย่างเดียว อ่า สอยข้อจะมีเม็ดเล็กเม็ดน้อยมีเป็นเส้นขนแมวพร้อมครับ นี่ครับโอ้กล่องอะไร เนี่ยครับเดี๋ยว เนี่ยครับ นกตัวนี้จะมีเป็นเส้นขนแมวน้อยๆพร้อมได้ครับอ่าที่เขาเจ้าเอิ้นเส้นขนแมวนะครับนะ เส้นน้อยๆ อ่าเป็นนกกุกเดียวเสียงน้อยครับอ่านี่ตัวแรกเนาะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งคักๆก่อน บ่ยอมอีกด้านหนึ่งครับเดี๋ยวเบิ่งอีกด้านหนึ่ง เนี่ยครับจดคู่เป็นบางโตครับคือเลือกสูนะครับ บางโตกับบ่สูบางโตกับสูครับเนี่ยเป็นนกเลือกสู เนี่ยนะครับสอยข้อ สอยข้อจะเป็นเส้นขนแมวน้อยๆพร้อมครับเนี่ย อ่านี่คือโตแรกครับอ่าเบิ้งรูปร่างหน้าตาโตผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอ่า เนี่ยครับ อ่านี่ส่วนโตที่สองครับ นี่คือตัวที่สอง ตัวที่สองกุกเดียวเสียงน้อยคือกันครับเนี่ย อันนี้เป็นเฉลยเพชรดำมาจากในกรุงเทพครับตัวนี้ ตัวนี้ มีดีตรงที่ว่า ขน ขนน่าจะเป็นแตกงามหมดนะครับ เนี่ยครับ ปลายขนแตกงามเสียนซอหน้าอกครับจางๆครับบ่เข้มกุกเดียวเสียงน้อยคือกันครับ บ่อยู่นิ่งๆครับ เดี๋ยวเบิ่งเสียนซอจักหน่อยครับนี่ครับเสียนซอจะมีพ่อเห็น พอมีอยู่หน้าอกแต่ว่าบ่เข้มครับจะจางๆเนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นเสียนซอจางๆบ่เข้มครับ นี่ครับพ่อจะเห็นอยู่เนาะครับเนาะนะเสียนซอเป็นเสียนซอจางๆ บ่เข้มกุกเดียวเสียงน้อยคือกันครับ กติกาคือผมคือมีอยู่ว่า พอผมลงคลิปแล้ว ถ้าสนใจจังใดก็โทรมาหาผมได้ครับ อ่า ถ้าเบิ่งใต้คลิปถ้าผมยังบ่ปิด การจองก็คือว่านกยังอยู่ครับถ้าผมปิดการจองแล้วก็คือว่า นกบ่อยู่แล้วเนาะครับเนาะจังบ่ได้เสียเวลาโทรมา เดี๋ยวให้เบิ่งโตเทียนึงครับนี่ครับ กุกเดียวเสียงหน่อยกันครับ นี่ครับ ส่วนคู่อ่างล่อก่อนครับคู่อ่างเดี๋ยวผมเปิด แจกแน่นอนครับ อ่าเนี่ยครับ ถือว่าแบ่งปันกันไปเลี้ยงครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมจะลงแจกเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ